ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ ที่ถูกรางวัลประจำงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2564 นี้นะคะ และก็ยินดีกับทุกท่านด้วย แอดมินก็นำคลิปนี้นะคะ มาดูว่าสำนักไหนที่แอดมินทำคลิปออกมาแล้ว เข้าเต็มๆนะคะ อันดับแรกนะคะ นั่นก็คือคลิปล่าสุดของเมื่อคืนที่แอดมินได้ลงประมาณคืนวันที่ 1 พฤษภาคมนะคะ เป็นคลิปของทะเบียนรถที่นำร่างของน้าค่อมนะคะ และแอดมินก็ได้จับคู่ให้นะคะ ก็เข้านะคะ เข้าล่าง 81 เต็มๆเลยนะคะ และแอดมินก็ให้เลขเด่นประจำวันอาทิตย์นั่นก็คือเลข 1 ค่ะ มาดูกันต่อนะคะ สำหรับอีกเจ้าหนึ่งนั่นก็คือเลขธูปปู่ของแม่น้ำหนึ่งนั่นเองค่ะ แม่น้ำหนึ่งนั้นได้ปล่อยเลขธูปปู่ออกประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆนะคะ ปล่อยได้ไม่ถึง 10 นาทีนะคะ เจ้าก็รออั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเลขธูปปู่ ซึ่งเลขธูปปู่แม่น้ำหนึ่งนั้นให้ 727 นะคะ แต่ออกบน 72 นะคะ เกือบจะแตก 3 ตัวตรงๆเลยค่ะ ไม่งั้นนะคะ มีเฮลั่นกว่านี้อีกค่ะ ของแม่น้ำหนึ่งนะคะ เข้ามาแล้ว 8 งวดติดนะคะ แม่น้ำหนึ่งสัญญากับแฟนเพจของแม่น้ำหนึ่งนะคะ ว่าอยากจะให้ทำสถิติถูกหวยประมาณ 20 กว่างวดติดๆกันเลยนะคะ ประจำปี 64 นี้นะคะ และก่อนที่แม่น้ำหนึ่งจะปล่อยแม่น้ำหนึ่งก็ได้ขอพรกับปู่ด้วยนะคะ ว่าจะทำบุญให้กับปู่ด้วยค่ะ งวดนี้ก็เป็นการทำบุญครั้งแรกที่แม่น้ำหนึ่งจะทำบุญให้กับปู่นะคะ ครั้งที่ 1 แม่น้ำหนึ่งบอกว่าจะมีครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 ครั้งที่ 5 ครั้งที่ 6 และก็ครั้งต่อๆไปนะคะ ยังไงก็ใครที่กำลังรอนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้เลยค่ะ สำหรับเจ้าต่อมานะคะ นั่นก็คือเสือตกถังพลังเงินดีนะคะ ก็ยังแรงดีไม่มีตกนะคะ เข้าทุกงวดเหมือนกันค่ะ แต่รอบนี้เข้าตัวกันนะคะ นั่นก็คือ 722 ค่ะ เข้าโต๊ดเหมือนกันค่ะ ถ้าใครตัดเล่น 2 ตัวก็เข้าอีกนะคะ 7227 ค่ะ และก็คนคอหวยนี่ก็ไม่พลาดอีกเช่นเคยค่ะ ถึงแม้ว่าจะให้บนผิดพลาดไปหน่อยนะคะ แต่คนคอหวยบอกว่างวดหน้าก็จะตามอีกนะคะ คนคอหวยบอกว่าจะเอาทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ สำหรับงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะ แต่สำหรับงวดนี้นะคะ วันที่ 2 พฤษภาคม คนคอหวยนั้นเข้าล่าง 81 นะคะ ให้เลขวิ่ง 1 เข้าเต็มๆอีกเช่นเคยค่ะ ใครที่รอคอยก็อย่าลืมนะคะ รอได้เลยค่ะ เมื่อถึงเวลาเดี๋ยวแอดก็จะหาข้อมูลมาให้นะคะ และก็สำนักต่อไปนั่นก็คือกรุยเซาะกาวค่ะ เข้าบนนะคะ 72 และก็มหาทักษาก็เข้าล่างเหมือนกันค่ะ 81 ค่ะ สำหรับแอดจับคู่ให้นะคะ 81 นั้นก็เข้าเต็มๆเลยนะคะ วันอาทิตย์เด่น 8 นะคะ ทุกท่าน สำหรับงวดต่อไปนะคะ แอดมินก็จะหาข้อมูลมาให้ทุกท่านอีกเช่นเคยค่ะ แล้วก็จะหาเลขเด่นประจำวันให้ทุกท่านเพื่อเป็นการประกอบตัดสินใจในการตัดสินใจนะคะ มันจะได้มีตัวเลือกน้อยลงค่ะ และก็เจ้าสุดท้ายนั่นก็คือลือลั่นสนั่นเมืองอีกเช่นเคยค่ะ เข้าล่างเหมือนกันนะคะ แต่แอดมินต้องขออภัยด้วยงวดเมื่อกี้แอดมินไม่ได้ให้ข้อมูล ล่างเน้นๆของลือลั่นสนั่นเมืองต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวงวดหน้าไม่พลาดแน่นอนค่ะ แอดมินให้แค่เน้นบนล่างแค่นั้นเองนะคะ ยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ถูกรางวัลประจำงวดวันที่ 2 พฤษภาคมนี้ด้วยนะคะ และสุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่มีข้อมูลหรือว่าไม่มีเวลาไปหาข้อมูลนะคะ ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เลยค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะทำหน้าที่เป็นสื่อกลางหาข้อมูลมาทำคลิปให้กับทุกท่านได้รับชมกันแน่นอนค่ะ